สูตรนี้ทำกินก็สบายใจทำขายก็อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับบัวลอยกล้วยน้ำว้า แปรรูปกล้วยน้ำว้าทำบัวลอยสูตรอร่อย บัวลอยกล้วยน้ำว้านมสดนะคะ สูตรแป้งน้อย ขั้นตอนแสนง่ายวัตถุดิบน้อยมาก เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมสุกงอมแบบนี้นะคะ บางทีเจ๊ปานก็ทานไม่ทัน ซื้อมาติดบ้านเอาไว้ เจ๊ปานก็จะเอามาทำขนม เช่นเจ๊ปานจะทำวันนี้คือบัวลอยนมสดนะคะ เราก็เริ่มต้นจากเอากล้วยน้ำว้าสุกก่อนนะคะ มา ใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้เลยค่ะ แล้วเอาส้อมนะคะ มายีกล้วยให้เละแบบนี้ เพื่อนๆอยากทานปริมาณเท่าไหร่ตามชอบเลยนะคะ ได้เนื้อกล้วยเละแบบนี้แล้วนะคะ เจ๊ปานจะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป สูตรนี้จะเน้นเนื้อแป้งน้อยกว่าเนื้อ ตัวกล้วยนะคะ เราจะได้ทานกล้วยเป็นแบบ เนื้อเน้นๆเลยนะคะ เพียงแต่ว่าแป้งข้าวเหนียวเนี่ยเป็นตัวจับให้เนื้อของบัวลอยเนี่ยเขาเป็นก้อนนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะได้แป้งบัวลอยกล้วยน้ำว้าแบบง่ายๆเลยนะคะ เน้นเนื้อกล้วยก็จะแบบนิ่มๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วด้วยความที่ว่าแป้งบัวลอยเนี่ยเขานิ่มเพราะว่าเราใส่แป้งน้อย เจ๊ปานก็จะใช้วิธีปั้นโดยการที่เอาแป้งแห้งๆของแป้งข้าวเหนียวนะคะ ไปชุบกับมือก่อน ขออนุญาตใช้มือในการปั้นนะคะ แล้วก็เอามาปั้นคลึงให้เป็นทรงกลมแบบนี้ ทำให้ไอตัวเม็ดบัวลอยเนี่ยเขาจะไม่ติดมือเรานะคะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เจ๊ปานก็ปั้นเม็ดใหญ่หน่อยนะคะ ทำทานเอง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อกล้วยน้ำว้าล้วนๆเลยค่ะ เจ๊ปานก็อยากได้เนื้อสัมผัสของกล้วยน้ำว้าด้วยนะคะ ก็เลยจะใส่กล้วยน้ำว้าลงไปด้วย เราก็บากให้เขาเป็นลายดอกไม้หน่อยนะคะ ทำให้เป็นทรงดอกไม้ บากเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ พอเอามาหั่นเป็นแนวฝานออกมาเป็นไซส์วงกลมเนี่ย เขาก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้ค่ะ ทำง่ายๆเพิ่มความสวยงามเพิ่มมูลค่าให้บัวลอยเรานะคะ ตรงนี้ก็สวยงามมากๆแล้วค่ะ ใส่เนื้อกล้วยลงไปด้วย เปิดแก๊สนะคะ ไฟกลางไปทางอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งหม้อนมสดลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบเตยนะคะ นมเริ่มร้อนแล้ว ใส่บัวลอยลงไปได้เลยค่ะ ตัวแป้งบัวลอยเริ่มร้อนจับเป็นก้อนแล้วนะคะ เริ่มเป็นสุกใสมากขึ้น ใส่เนื้อกล้วยลงไปเลยค่ะ เพิ่มความน่าทานนะคะ ที่เจ๊ปานเปิดแก๊สไฟอ่อนเนี่ย ด้วยความที่ว่าเราจะไม่ให้ตัวนมเนี่ยเขาแตกมันนะคะ เดี๋ยวจะไม่อร่อย ถ้าเป็นกะทิก็เช่นกันค่ะ กะทิจะได้ไม่แตกมัน ตัวเนื้อบัวลอยกล้วยเนี่ยเขามีความหวานพอสมควรนะคะ เจ๊ปานก็จะปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำตาล ความหวานเนี่ยตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ บางคนอาจจะไม่ชอบหวานใส่น้ำตาลนิดเดียวพอค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ เนื้อบัวลอยนิ่มสุกใสแบบนี้แล้วก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็ได้บัวลอยกล้วยน้ำว้านมสด สูตรอร่อยทำง่าย ขั้นตอนน้อยวัตถุดิบน้อยด้วยค่ะ สูตรนี้ทำกินก็สบายใจทำขายก็อร่อยมากเลยค่ะ ทำแป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆ ทำเท่าที่อยากทานเลยนะคะ ขั้นตอนน้อยแล้วก็วัตถุดิบน้อยด้วย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก นัวมากเลย หอมมันมากเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูขนมไทยทำง่าย ดัดแปลงเอานมสดมาทำทานแทนใส่กะทิก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่ไม่อยากทานกะทินะคะ หรือว่าถ้าใส่กะทิก็อร่อยมาก ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ